สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต้อยจะพามาชมที่ดินแปลงสวยกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารูปแปลงเขาสวยมากๆ ด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนลาดยางนะคะ และด้านข้างก็ยังติดกับทางสาธารณะด้วยค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านค่ะ เอกสารสิทธิ์นะคะ จะเป็นโฉนดครุฑแดง มีเนื้อที่ ห้าไร่สามงานกว่าๆ ถมให้แล้ว นะคะ สามารถเข้ามาปลูกบ้านหรือว่าทำสวนได้เลยค่ะ มีสระน้ำนะคะ เอาไว้เก็บน้ำทำการเกษตรให้อีกหนึ่งลูกค่ะ พิกัดแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งพึ่ง อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี บรรยากาศตอนนี้เนี่ยร่มรื่นแล้วก็เย็นมากๆเลยนะคะ เงียบสงบมาก ป่ะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันค่ะ เรามาเริ่มกันด้านหน้าแปลงเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมอ่ะแปลงนี้นะคะที่อยู่หน้าจอเนี่ยเป็นที่ของเรานะคะ เดี๋ยวแนวขอบเขตเดี๋ยวต้อยจะพาไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวพาดูถนนก่อน ถนนลาดยางเนี่ยค่ะจะเป็นถนนที่อยู่หน้าที่ดินของเรานะคะ ตรงออกไปนะคะประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็จะไปที่ถนนเส้นสายอุทัยธานีทับทันนะคะ แค่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ถ้าหากเราเลี้ยวขวานะคะ ถัดที่ของเราไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโรงเรียนกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็เลยไปเนี่ยสามารถออกไปที่ถนนเส้นหลักสาย สามสามสาม ได้ค่ะ แค่ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ถนนเส้นนี้เนี่ยมีชาวบ้านสัญจรตลอดเลยนะคะ อ่ะแล้วก็มาดูถนนด้านข้างที่ของเราค่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะคะตอน ตอนนี้ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะเลยเข้าไปเนี่ยมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะประมาณ สามสี่ หลังคาเรือน มีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าไปด้านในแล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ และที่เห็นเขากำลังถมดินกันอยู่เนี่ยค่ะกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือเขากำลัง วางท่อน้ำประปานะคะเป็นประปาส่วนภูมิภาคเลยค่ะซึ่งก็จะได้ผ่านหน้าแปลงของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ แนวขอบเขตนะคะ อ่ะด้านหน้าเนี่ยจะกว้างติดถนนลาดยางนะคะถึงประมาณแปดสิบสาม แปดสิบสามเมตรเลยนะคะแล้วก็ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ จนถึงแนวเขตของเพื่อนบ้านที่มีต้นมะพร้าวอยู่นี่นะคะจากถนนนะคะลึกเข้าไปถึงประมาณกลุ่มต้นไม้ต้นนี้ค่ะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะก็จะกว้างประมาณแปดสิบเมตรนะคะ อ่าส่วนด้านขวามือนะคะ ที่ดินของเราค่ะก็เริ่มตั้งแต่หน้าถนนนะคะยาวค่ะ ยาวลึกเข้าไปนะคะประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเมตร ซึ่งติดกับทางสาธารณะด้วยค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะคะแล้วก็ด้านหลังที่ค่ะส่วนที่เป็นหญ้าตรงนี้คือที่ถมนะคะ เจ้าของจะถมยาวเข้าไปด้านหลังเลยนะคะ ก็ในที่เนี่ยส่วนมากก็จะมีเป็นต้นสะเดานะคะกลุ่มต้นสะเดาเยอะมากค่ะ ตอนแรกเจ้าของตั้งใจจะทำเป็นสวนนะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วค่ะน้ำประปาก็เข้าถึงนะคะ มีหม้อแปลงให้แล้วค่ะขนาดห้าแอมป์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของกำลังสร้างเป็นที่พัก เหมือนคล้ายๆแบบเป็นที่พักในสวนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กำลังจะทำ ห้องน้ำด้วย แต่ยัง แต่ยังไม่เสร็จนะคะ พอเดินเข้ามาค่ะก็จะเจอต้นมะค่านะคะอยู่หนึ่งต้นค่ะขนาดประมาณสองคนโอบเลยค่ะแล้วก็มีม้านั่งด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นสระเก็บน้ำหนึ่งลูก แนวเขตด้านหลังนะคะ จะหลดขอบบ่อเลยค่ะนะคะ ตรงที่เป็นเพื่อนบ้านตรงนี้นะคะ จะหลดขอบบ่อเลย นะคะ แล้วก็ ยาวไปจนถึง จะมีมุมตรงนี้นะคะ ดูภาพมุมสูงประกอบด้วย แล้วก็กลุ่มต้นไม้ที่ต้อยชี้เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่เจ้าของกำลังสร้างนะคะ เป็น น่าจะเป็นบ้านพักในสวน แล้วก็มีถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้คือส่วนที่ถมแล้วค่ะ ที่เหลืออีกนะคะ เป็น เป็นนาค่ะ ประมาณสามไร่กว่าๆ เนี่ยค่ะ มุมตรงนี้เลยนะคะ มุมด้านหลัง มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ แล้วก็ใกล้สถานีอนามัยตำบลทุ่งพึ่งแค่ สอง กิโลเมตรค่ะ ส่วน โรงพยาบาลหนองขาหย่างนะคะ ก็แค่ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ เดินทางแค่ประมาณ หกเจ็ด นาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีตลาดสดทับทันด้วยนะคะ ประมาณ เก้า กิโลเมตรค่ะ ส่วน โรงพยาบาลอุทัยธานี แล้วก็ตัวจังหวัดอุทัยธานีประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะคะ ถ้าหากท่านไหนมองหาที่ดินนะคะ เอาไว้ปลูกบ้าน ทำสวน หลังเกษียณ แปลงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ สามารถขับรถไปกลับได้ค่ะ ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ขามา สาม ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ไปกลับ สาม ชั่วโมงนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ถนนดีหมดเลยนะคะ และใกล้ๆเนี่ยค่ะ ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเนี่ยก็จะมีร้านขายของชำอยู่ตลอดเลย เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ ห้า ไร่ สาม งาน หกสิบ ตารางวาค่ะท่านผู้ชม ขายไร่ละเพียง สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ อยากจะนัดเข้ามาชมที่ดินหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อต้อยเข้ามาได้เลยค่ะ ได้เหมือนเดิมนะคะ ท้ายคลิปนี้ต้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันให้ด้วยค่ะ ยังไงขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ